ครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในเรื่องสมดุลกลนะครับ เรื่องวันนี้คือเรื่องเสถียรภาพของวัตถุนะครับ เสถียรภาพของวัตถุคืออะไร ก็คือการรักษาสภาพของเขานะครับ ว่ามีเสถียรภาพไหม มันจะล้มไหม มันจะอยู่คงที่ไหม หรือมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เสถียรภาพของวัตถุนะครับ นักเรียนจะกล่าวถึงอย่างแรกนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ stability นะครับ หรือ ตัวการรักษาสภาพของเขานะครับมีคำว่า off balance ด้วย หมายความว่ามันสามารถรักษาซ้ายขวาของสมการนะครับ ให้มันมีค่าเท่ากันฉะนั้นฉะนั้น stability of balance ก็คือการรักษาเสถียรภาพของสมดุล แปลว่าถ้าเป็นวัตถุนะครับ เช่นเป็นกล่องเป็นวงกลม หรือเป็นไม้คานนะครับ balance สองฝั่งเท่ากัน ถ้าเป็นกล่องก็จะอยู่นิ่งต่อไปนะครับ หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันโอเคนะครับ เสถียรภาพของวัตถุนะครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้านำก้อนหินมาซ้อนกันนะครับ จากในรูปหนูจะเห็นว่าเอาก้อนหินมาซ้อนกันทำไมถึงสามารถต่อขึ้นไปได้สูงสูงขึ้นอ่านะครับ สามารถต่อขึ้นไปได้ข้างบนได้ เนื่องจากว่าการต่อของก้อนหินเนี่ยนะครับอ่ามันจะมีการเอียงซ้ายเอียงขวาใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติเราขยับขยับก้อนหินแต่ละก้อนเนี่ยให้มันรักษา balance สองฝั่งนะครับ ให้มัน stable อ่ะนะครับ ที่เขาเรียกว่า stability เนี่ยครับของของของ balance ของเขาเนี่ยให้มันสามารถรักษาสองฝั่งเท่ากันได้ มันก็สามารถทรงตัวอยู่ได้ครับ แล้วมันก็จะต่อขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นชั้นขึ้นไปนะครับ เป็นชั้นขึ้นไปข้างบนนะครับ หรือบางคนเนี่ยยืนตัวตรงนะครับ และทรงตัวอยู่บนพื้นที่เล็กๆนะครับ เหมือนในรูปนี้นะครับ คนยืนอยู่บนท่อนไม้ เขาสามารถทรงตัวอยู่ได้นะครับ แต่สังเกตว่าเวลาทรงตัวเนี่ย เวลาทรงตัวเนี่ย ปกติแล้วถ้าเรายืนอย่างเงี้ยมันจะล้มนะครับ ถ้าเรายืนอย่างเงี้ยมันจะล้มนะครับ บนท่อนไม้ เขาก็จะให้เราทำไมครับ เวลายืนบนท่อนไม้ เขาจะให้เรากางแขนออกครับ กางแขนออกเพื่ออะไรครับ ลักษณะเดียวกับการที่ว่ามีคนแล้วถือท่อนไม้ยาวๆอ่ะ แล้วข้ามบนเส้นเอ็นหรือลวดสลิงใช่ไหมครับ มันจะทำให้เกิดการ balance ของน้ำหนักสองฝั่งได้นะครับ และสามารถทรงตัวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อมาตุ๊กตาล้มลุกตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะมีมวลถ่วงอยู่ด้านล่างนะครับ มีมวลถ่วงถ่วงอยู่ด้านล่างก็จะเป็น เอ็ม จี ถูกไหมครับ เอ็ม จี นะครับ มวลถ่วงอยู่ด้านล่างตัวนี้มันจะทำให้ตุ๊กตาที่มันล้มลงไปเนี่ยสามารถกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็คือมันสามารถกลับขึ้นมาได้ เขาเรียกว่ามันสะเทินนะครับ มันสะเทินอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นการรักษา balance ของเขาหรือการรักษาการรักษา stability นะครับ ไอตัวเนี้ยมันก็คือการรักษาเสถียรภาพของวัตถุให้มันสามารถคงอยู่ในสภาพนั้นๆได้นะครับ อ่ามีทั้งหมด สาม แบบนะครับ การรักษาเสถียรภาพแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่า stable equilibrium นะครับ หรือสมดุลเสถียรนะครับ สมดุลเสถียรคือสมดุลที่วางอยู่นิ่งๆกับที่นะครับ หากถูกแรงมากระทำน้อยมาก นะครับ อาจจะทำให้มันเคลื่อนที่เพียงเล็กน้อยนะครับ และสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะครับ พูดง่ายๆคือพอมีแรงมากระทำเนี่ยเขาสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เราจะเรียกตัวนี้ว่า stable equilibrium นะครับ เช่น ครูมี อ่าอะไรดีอ่ะอ่ามี มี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 แท่งไม้อย่างนี้เห็นไหมครับมีแท่งไม้อย่างนี้ อ่ามีแท่งไม้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้นะแล้วครูก็เอียงเห็นไหมครับ สามารถกลับมาได้เห็นไหมครับอ่า อย่างนี้นะพอครูเอียงปุ๊บนะครับมันสามารถกลับมาได้ นะครับอย่างนี้แปลว่า มันมีเสถียรภาพครับมันมีเสถียรภาพนะครับสามารถกลับมาได้นะครับอ่าสังเกตว่าจุดจุดอะไรครับ จุด ซี เอ็ม ซี จี อ่า ซี เอ็ม อยู่ตรงไหน อ่าสมมุติครู mark ไว้ ซี เอ็ม Center of Mass ตรงกลาง นะครับ ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะตรงกลางตรงนี้นะตรงกลางนี้นะ ซี เอ็ม นะสังเกตเวลาครูขยับปุ๊บมันจะยกขึ้นเห็นไหมครับแล้วมันก็จะกลับลงมาฉะนั้น ข้อสังเกตของการรักษาสมดุลเสถียรแบบนี้ก็คือว่า เวลาเราเอียงครับเวลาเราเอียงวัตถุ อ่าเวลาครูเอียงวัตถุเช่นขวดน้ำอ่าครูขอลอกขวดน้ำ ขวดน้ำอย่างนี้นะครับ อ่าปกติ C ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซี จี อยู่นี้ เห็นไหมครับจะอยู่นี้นะครับ ถ้าสมมุติถ้าสมมุติครูเอียงขวดล่ะ อ่าถ้าครูเอียงขวดมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ อ่าดูนะครับ นี่ ตรงนี้นะจุดนี้นะ ซี จี ของเราจะเปลี่ยนไปครับ ซี จี มันจะเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับและ ซี เอ็ม เป็นยังไงครับ ซี เอ็ม มันจะ อ่า ซี เอ็ม จะสูงขึ้นเห็นไหมครับ ซี เอ็ม มันจะสูงขึ้นนะครับก็คือ ซี เอ็ม สูงขึ้น อ่าจำให้ดีนะครับ ซี เอ็ม จะสูงขึ้น Center of Mass นะครับ Center of Mass จะสูงขึ้น นะ ซี เอ็ม จำได้ป่ะ อ่า Center of Mass นะครับก็คือตัวตัวนี้นะตัวนี้นะ ซี เอ็ม นะ ซี เอ็ม จะสูงขึ้นนะครับเหมือนในรูปเลยเห็นไหมครับมันจะสูงขึ้นอ่าสูงขึ้นแล้วมันจะล้มลงมานะครับแปลว่าถ้าสมมุติ อ่าวงกลมของครูเห็นไหมครับ วงกลมของครูขึ้นมาตรงนี้อ่าไม่กลมเลย ชึบ อ่าวงกลมของครูอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับสังเกตว่าจากเดิมจากเดิม ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับ ขอขยายหน่อย ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับ สีอื่นดีกว่า อ่า เห็นไหมครับมันสูงขึ้น ซี เอ็ม สูงขึ้น นะครับ ซี เอ็ม มันจะสูงขึ้นมานะครับจากตำแหน่งตรงนี้เห็นไหมครับแล้วสุดท้ายเป็นไงครับมันจะกลับมาสู่ที่เดิมนะครับ เมื่อมันเคลื่อนที่ไปแล้วมันจะสามารถ อ่าเอาเขียนไปเลย มันจะ วัตถุ วัตถุสามารถ กลับมาได้ นะครับ วัตถุสามารถกลับมาได้นะครับ วัตถุสามารถกลับมาได้มาสู่ที่เดิมได้ อันนี้เขาเรียกว่าสมดุลแบบเสถียรนะครับ ยิ่งฐานกว้างเท่าไหร่ ยิ่งฐานกว้างเท่าไหร่ จุด ซี เอ็ม ต่ำๆเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถกลับมาได้ง่ายนะครับ หากพิจารณาที่จุด ซี จี นะครับ จะเห็นได้ว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุที่จุด ซี จี ของวัตถุเนี่ย มันจะอยู่สูงขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมครับ ที่ครูบอกว่าจุด ซี จี เนี่ย พอเราเอียงตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ อันนี้คือ ซี จี ใช่ไหม ซี จี พอเราเอียงปุ๊บ มันเอียงปุ๊บ ซี เอ็ม มันยกขึ้น เห็นไหมครับ ซี เอ็ม ยกขึ้น อ่า พอ ซี เอ็ม ยกขึ้น วัตถุจะสามารถกลับมาได้ครับ ไม่ว่าจะวัตถุอยู่ฝั่งนี้ พอมันเคลื่อนที่ไป มันจะสามารถกลับได้นะครับ หรือมันเคลื่อนที่ไปข้างบน มันจะกลับได้ ก็คือวัตถุอยู่บนถ้วย แกว่งไปแกว่งมานะครับ เหมือนลูกบอลเนี่ยขึ้นไปสามารถกลับมาได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งครับ สมดุลแบบเสถียรนะครับ stable equilibrium นะครับ ตัวที่สอง สมดุลแบบไม่เสถียร อันนี้ง่ายมากครับ ไม่เสถียรก็คือวัตถุมันไม่สามารถรักษาสภาพได้ เหมือนดินสออันนี้เห็นไหมครับ ดินสออันนี้พอครูวางเป็นไงครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วกลับมาได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมครับ มันกลับมาไม่ได้ ดินสอมันจะ มันจะล้มลง เห็นไหมครับ มันจะล้มลง มันตั้งไม่ได้นะครับ ทำนองเดียวกันก็คืออย่างเช่นขวดของเราเนี่ยนะครับ ขวดของเราเนี่ย อ่า เป็นไงครับ อ่า ขวดของเรามัน เป็นไง จุด ตรงนี้ มันเอียงลงมาครับ แล้วมันก็ มันจะล้มลง นะครับ ล้มลงเสร็จแล้วมัน นอกจากนั้นคือมันจะ ไม่ กลับมาครับ ล้มลงแล้วไม่กลับมาด้วย ทำนองเดียวกันครับ ลูกบอลของเรามันจะร่วงครับ ถ้าวางไว้บน เนี่ย เอาลูกบอลวางไว้บนหลัง หลังเต่า ใช่ไหมครับ มันจะร่วงลงมาครับ มันจะหล่นลงมาข้างล่างครับ ตกลงมาข้างล่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะตกลงมา ก็คือมันจะ ไม่ กลับคืนครับ มันจะไม่กลับคืนนะ ก็คือมันตกลงไปเลย สมดุลที่วัตถุไม่สามารถคงอยู่ คงที่อยู่นิ่งได้นะครับ สมดุลที่วัตถุไม่สามารถ คงที่อยู่นิ่งได้นะครับ เมื่อมีแรงกระทำมากระทำเนี่ย จุด ซี จี และจุด ซี เอ็ม เนี่ย ทั้งสองจุดเลยมันจะต่ำลงมานะครับ แปลว่าวัตถุจะ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งไป ตำแหน่งมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวอย่างเช่นนำชามมาคว่ำแล้วเอาลูกปิงปองมาวางก็คือรูปนี้เนี่ยนำชามมาคว่ำนะครับ ลูกปิงปองวาง แล้วมันจะร่วงลงมา เห็นไหมครับ มันจะร่วงลงมา อย่างนี้เขาเรียกว่ามัน มัน unstable unstable ก็คือมันไม่เสถียรนั่นเองนะครับ มันไม่เสถียร โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เราเรียกว่าสมดุลสะเทิน สมดุลสะเทินเนี่ยเป็นวัตถุที่ได้รับแรงกระทำมันเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิม แต่ยังมีลักษณะเดิม แปลว่า ซี จี อยู่ในระนาบเดิมนะครับ อ่า ถ้าครูอธิบายง่ายๆก็คือว่า หนูสังเกตตรงนี้ครู นะครับ เห็นไหม พอครู พอมันขยับปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนตำแหน่ง เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนตำแหน่ง แต่หนูสังเกตจุดศูนย์ศูนย์กลางมัน เห็นไหมครับ ตรงจุดกึ่งกลางเป็นไงครับ อยู่ในระดับเป็นไงครับ ยังอยู่ที่เดิม ตำแหน่งเดิม เห็นไหม มันความสูงจากพื้นเท่าเดิมเลย ความสูงจากพื้นมันจะเท่าเดิมนะครับ แต่ตำแหน่งมันทำไมไป ตำแหน่งมันจะเปลี่ยนไป โอเคนะครับ อ่า ถ้าดูจากรูปตรงนี้จะเห็นชัดๆว่า เวลาวัตถุมันเคลื่อนที่ไป อ่า อย่างเช่นครูมีกลมๆตรงนี้นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ไป อย่างนี้นะ เคลื่อนที่มา อ่า สังเกตว่าจุด ซี เอ็ม เห็นไหมครับ จุด ซี เอ็ม ตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองเป็นยังไงเอ่ย จุด ซี เอ็ม อ่า ซี เอ็ม ด้วย ซี จี ด้วยนะครับ อ่า ซี จี ด้วย อ่า ก็คือ ซี เอ็ม ซี จี เท่าเดิม อ่า แล้วอะไรเปลี่ยนครับ นี่ไง ตรงนี้ครับ มันเคลื่อนที่ อ่า ตำแหน่ง ตำแหน่งเปลี่ยน อ่า ตำแหน่งเปลี่ยนไปครับ ตำแหน่งเปลี่ยนไป อ่า ฉะนั้นสรุปก็คือว่าการเคลื่อนที่ โทษทีครับ เสถียรภาพแบบสะเทินนะครับ เอาใหม่นะ เสถียรภาพแบบสะเทิน สิ่งที่คงเดิมก็คือ ซี เอ็ม กับ ซี จี เท่าเดิมนะครับ ซี เอ็ม ซี จี กึ่งกลางเท่าเดิมนะครับ ซี เอ็ม ซี จี เท่าเดิม แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คืออะไรครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือตำแหน่งมันเปลี่ยนไปนะครับ ตำแหน่งของเขาเปลี่ยนไปนะครับ ตำแหน่งเปลี่ยนไปแต่ ซี เอ็ม ซี จี เท่าเดิม เราจะเรียกว่าสะเทิน แต่ถ้าวางไว้แล้วครูเอียงแล้วครูปล่อยสามารถกลับมาได้ เขาเรียกว่า stable นะครับ equilibrium ก็คือสมดุลแบบเสถียรนะครับ หรือเสถียรภาพแบบเสถียรนะครับ เสถียรภาพแบบเสถียร แต่ถ้ากลิ้งไปกลิ้งมานะครับ กลิ้งไปกลิ้งมาเปลี่ยนตำแหน่งแต่ ซี เอ็ม ซี จี เท่าเดิมเรียกว่าสะเทินนะครับ เรียกว่าสะเทิน ถ้าเป็นดินสอวางไว้แล้วล้มเห็นไหมครับ ไม่กลับคืนมา อย่างนี้เราเรียกว่าเราเรียกว่าอะไรครับ ไม่เสถียรนะครับ unstable นะครับ unstable โอเคครับ เดี๋ยวการทดลองต่อไปของเราก็คือว่าเดี๋ยวครูจะใช้มวลสองชิ้นนะครับ แล้วมาดูกันว่าพอเราใช้มวลเนี่ยนะครับ ใช้มวลที่เป็นกล่องเนี่ยนะครับ แล้วมีวัตถุห้อยลงมาด้วยเชือกนะครับ ซึ่งเป็นค่า ซี จี เนี่ย แล้วพอเอียงพอเอียงทำมุมต่างๆเนี่ยจะดูว่าวัตถุที่มีขนาดไม่เท่ากันเนี่ย ซี เอ็ม ซี จี มีผลยังไงนะครับ ต่อการรักษาเสถียรภาพกันบ้างนะครับอ่าเหมือนในรูปนี้เลยนะครับ มีวัตถุประสงค์ว่าจะสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ จะดูเกี่ยวกับจุดศูนย์ถ่วงของวัตถุนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ มีการบ้าน ท้ายการทดลองอยู่สี่ข้อนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ สวัสดีครับ ครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแลบกันนะครับ เป็นอันสุดท้ายของบทนี้นะครับ จะเกี่ยวกับเสถียรภาพของวัตถุนะครับ เสถียรภาพของวัตถุโดยที่ครูจะใช้ ตัวนี้ครับเชือกเชือกห้อยด้วยมวลนะครับ เราคุยกันแล้วว่าไอ้มวลตัวนี้มันถูก gravity ดึงลงมาเป็น เอ็ม จี ถูกไหมครับ แล้วมันจะพุ่งเข้าสู่ใจกลางโลกนะครับ พุ่งเข้าสู่ใจกลางโลก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าครูจะทำยังไง เริ่มต้นเราจะมีมวลนะครับ มีมวลก็คือเป็นกล่องสองไซส์นะครับ เราจะมาดูกันว่าเสถียรภาพเนี่ยมันเกี่ยวโยงยังไงกับวัตถุ แล้วก็ ซี เอ็ม ซี จี มันเกี่ยวข้องกันยังไงที่เราเรียนกันมานะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเอาง่ายๆ คือครูใช้มวลที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เนาะฉะนั้นเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถหา ซี เอ็ม ง่ายๆนะครับ โดยการนำไม้บรรทัดมาวัดความยาวความกว้างแล้วแบ่งครึ่งนะครับ แล้วตีเส้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้ครูวัดแล้วนะครับ แล้วครู mark จุดไว้ จะเห็นว่าครูเอาตรงครึ่งหนึ่งพอดีของกล่องนะครับ ครึ่งหนึ่งพอดีของกล่อง อ่าหลังจากนั้นครูก็ลากเส้นครับ อ่าลากเส้น อ่า ประมาณนี้นะครับ ลากเส้นทั้งสองทั้งสองใบเลย อ่าประมาณนี้ นะครับ ก็คือครูวัดความยาวนะครับ แล้วครูก็แบ่งครึ่งไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือยาวสิบเซนก็คือห้าอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ จุดตัดของเส้นแล้ว ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าจุด center of mass นะครับ หรือที่เราเรียกว่าจุด ซี เอ็ม ใช่ไหมครับ จุด ซี เอ็ม อ่า จุด ซี เอ็ม ของเรานะครับ ก็คือ center of mass คราวนี้ ซี จี ดูยังไง ครูใช้เชือกมัดกับมวลนะครับ ใช้เชือกมัดกับมวล อ่า แล้วครูก็จะ ปิด ติดเชือกเอาไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะติดไว้ประมาณ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะ แล้วแปะเชือกเอาไว้ ประมาณอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณอย่างนี้ เวลาครูเอียงไป มันก็จะไม่ขยับตาม มันจะลงไปอยู่ข้างล่าง อ่า เหมือนกันครับ ในกล่องใบเล็กทำเหมือนกัน ติดสกอตเทป ก็ใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับนักเรียน อ่า แปะเข้าไป ตอนนี้เราจะได้ ทิศทางของ ซี จี นะครับ ซี จี ตรงนี้นะครับ Center of Gravity นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเอียงไปเอียงมา อ่า ทั้งสองใบเลยนะ ทั้งสองใบนะครับ โอเคนะครับ เป็นประมาณนี้นะ สองใบนะครับ คราวนี้มาทำการทดลองกัน อ่า เดี๋ยวครูดูใบแรกก่อน อ่ะดูครับนักเรียน เวลาเราวางวัตถุไว้เนี่ย C ซี จี เนี่ยหรือ Center of Gravity มันจะพุ่งลงสู่ใจกลางโลกใช่ไหมครับ แล้วพอหนูเอียงปุ๊บ เห็นไหมครับ เส้นตรงนี้มันอยู่ตรงนี้พอครูปล่อย มันจะสามารถกลับมาได้อีกรอบนะครับ พอครูเอียงเห็นไหมครับ มันจะสามารถกลับมาได้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนูเอียงประมาณนี้เห็นไหมครับ เอียงมาตรงนี้อ่าเอียงมาประมาณนี้เห็นไหมครับ แล้วครูปล่อยเกิดอะไรขึ้น มันไม่กลับมาครับ เห็นไหมครับ มันไม่กลับมาอ่าให้มันนิ่งหน่อย ปล่อยนะครับ มันไม่กลับมาครับ แต่ถ้าครูปล่อยตรงนี้ ดูดีดูให้ดีนะครับ ครูปล่อยอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ มันกลับมาได้ อ่าทำนองเดียวกันครับ กล่องใหญ่เหมือนกัน กล่องใหญ่เหมือนกัน ถ้าครูเอียงประมาณนี้ แล้วครูปล่อยมือ มันจะสามารถกลับมาได้ครับ แต่ถ้าเอียงประมาณนี้มันจะล้ม เห็นไหมครับ มันจะล้ม อ่า สิ่งที่เป็นตัวทำให้รู้ว่ากล่องจะล้มหรือไม่ล้มก็คือ เส้นตรงนี้แหละครับ ซี จี เนี่ยนะครับนักเรียน หนูดู ซี จี กับตรงนี้เป็นจุดหมุนที่เราเพิ่งสอบไปใช่ไหมครับ ที่เราเพิ่งสอบเรื่องการเคลื่อนที่แบบ โทษทีครับ เรื่องสมดุล สมดุลแบบการหมุน เห็นไหมครับ ตรงนี้คือจุดหมุน เมื่อไหร่ก็ตามถ้า ซี จี เห็นไหมครับ ซี จี คือเส้นนี้มันเลยฐาน ก็ตรงนี้คือฐานใช่ไหมครับ ตรงนี้คือฐานที่เราแบ่งครึ่งหา เอ็ม จี อ่ะ ตรงนี้คือฐานมันเลยตรงนี้มาเห็นไหมครับ มันเลยมาแล้วนะ พอเราปล่อยกล่องจะล้มเห็นไหมครับ มันเลยฐานออกมาแล้วนะครับ เส้นตัวนี้เลยฐานออกมามันจะล้ม แต่ถ้านักเรียนอยู่ในบริเวณนี้ก็คือไม่เลยฐานพอปล่อย เห็นไหมครับ มันจะไม่ล้ม มันจะสามารถกลับมาได้ อ่า อันเล็กเหมือนกันครับ อันเล็กเหมือนกัน ถ้าปล่อยเลยฐาน เห็นไหมครับ ปล่อยเลยฐาน มันจะล้มนะครับ มันจะล้ม ฉะนั้นตำแหน่ง ซี จี นะครับ ตำแหน่ง ซี จี ก็คือถ้ามันเลยฐานมันจะล้มนะครับ มันเลยฐานมันจะล้ม อ่า คราวนี้มาทำการทดลองกัน มาดูคำถามก็คือว่ามุม มุมในการล้มเหมือนกันไหม ครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ซี จี หรือ Center of Gravity เนี่ยมีผลยังไงในการที่วัตถุของเราจะล้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน การทดลองอันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ modify นิดนึงโดยการเอา เอาตัวนี้นะครับ แปะนิดนึงนะครับ เพื่อให้รู้ว่าว่าฐานของเราอยู่ตำแหน่งไหนนะ เพราะมันต้องเอียงเนาะ มันต้องเอียงทำมุมนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็อย่างนี้นะ อ่ะ กล่องใบใหญ่เหมือนกันครับ เราก็ทดลองอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค ได้แล้ว คราวนี้มาลองดูกันครับ มาดูกล่องใบเล็กก่อน ครูเอาจุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะ ตรงนี้จุดหมุนนะ คราวนี้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่า อ่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอ้เชือกของเราเนี่ยที่เป็น center of gravity เนี่ยมันเลยตรงมุมตรงฐานจุดหมุนเนี่ยมันจะทำให้กล่องล้มถูกไหมครับ มันจะทำให้กล่องของเราล้ม อ่า คราวนี้เราจะดูกันว่าไอ้จุดตรงเนี้ยมันมีมุมกี่องศานะครับ อ่า ครูเอามาชิดนะ ปึ๊บ โอเคยัง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูครูขอมือจับไว้หน่อย มุมของเรา เกิดมันขยับ อ่า ประมาณนี้ครับ มุมของเราครูใช้ตัว S นะครับ จะอยู่ประมาณ ตรงนี้ครับ สี่สิบ องศานะครับ แปลว่ากล่องใบเล็ก จุดที่จะพอดีล้มก็คือมันจะเป็นจุดที่มันจะเริ่มกล่องมันจะล้มจะไม่กลับมาคือตรงนี้เท่ากับ สี่สิบ องศานะครับ สี่สิบ องศา คราวนี้มาดูกล่องใบใหญ่ นะครับ ครูติดนี่ไว้เหมือนกัน อ่า เหมือนเดิมครับ จุดหมุนอยู่ตรงนี้ นะครับ จุดหมุนเดียวกัน อ่า เอาเชือกมาไว้ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ มาดูกันครับว่าเป็นมุมกี่องศา อ่า ครูเอาเครื่องวงกลมมาชิดนะ นี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะ อ่า ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ อ่า L ของเราอยู่ ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ สรุปก็คือว่าหนูจะเห็นว่ากล่องใบใหญ่เนี่ย มุมมันจะเป็นไงครับ ความกว้างของมุมนะครับ มันจะน้อยกว่ากล่องใบเล็กนะครับ กล่องใบใหญ่ เห็นไหมครับ กล่องใบใหญ่อยู่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ กล่องใบใหญ่ ส่วนกล่องใบเล็ก อ่า ส่วนกล่องใบเล็กของเราอยู่ประมาณ สี่สิบ เห็นไหมครับ มุมจะได้กว้างกว่า นะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบก็คือว่า กล่องใบเล็กกับกล่องใบใหญ่ ถ้านักเรียนดูดีๆแล้ว เห็นไหมครับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ไม่เท่ากัน กล่องใบเล็ก ซี เอ็ม จะต่ำกว่า เห็นไหมครับ Center of Mass ต่ำกว่า ฉะนั้นเขาสามารถเอียงทำมุมได้เยอะกว่านะครับ ก่อนที่มันจะล้มนะครับ ส่วนกล่องใบใหญ่เนี่ย ซี เอ็ม จะอยู่สูงกว่า ฉะนั้นมันสามารถล้มง่ายกว่าครับ มุมมันมันจะน้อยกว่านะครับ กางได้เพียงนิดเดียวก็จะล้มแล้วนะครับ สรุปก็คือ ถ้า ซี เอ็ม นะครับ อยู่ต่ำมุมจะได้เยอะ แต่ถ้า ซี เอ็ม ยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ มุมจะยิ่งแคบลงแคบลงแล้วล้มได้ง่ายครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ